เมื่อกี้มันยังว่ายน้ำมีชีวิตที่ร่าเริงอยู่เลยครับคุณผู้ชมไม่แดกแล้วครับ
ดีค่ะแต่กำลังไปหนึ่ง
อันนี้ขอเลยแล้วกัน
อืม กินได้ไม่น่ากินมาก
ไข่ด้วย ไข่หรือขี้วะเนี่ยในหัวมันเนี่ย
น่าจะขี้
น่าจะขี้ครับ
ไม่น่ามันดิ้นมันดิ้น ครับ
รสชาติปลาหมึกเลย วาซาบิคืออะไร
นี่คือการทารุณกรรมสัตว์ถึงขั้นสูงสุดเมื่อกี้มันยังว่ายน้ำมีชีวิตที่ร่าเริงอยู่เลยครับคุณผู้ชมไม่แดกแล้วครับ
ดีค่ะแต่กำลังไปหนึ่ง
อันนี้ขอเลยแล้วกัน
เอาเลย ไปลองชิมดูพี่โอมอยากลองชิมอะไร
อยากลองชิมอันนี้ซาซิมิมากค่ะ
เอาไปกุ้งลายเสือนิดโล สองพันห้าร้อย นะครับ สามตัวพันหนึ่ง
โอ้สดมากเลยนะคะพี่ภูมิ
มันดิ้นมันดิ้น
เฮ้ย
พอพอพอ
อืม
เป็นจักใดครับ
รสชาติปลาหมึกเลย แต่กล้องอ่ะ
วาซาบิคืออะไร เอ้ยอืมเนื้อกรอบๆดี
กรอบไหมเอาเลยชิ้นโตเลยข้าวโพด
หลายคน
นี่มึงไปอะไรของคน
เฮ้ยเดี๋ยวชิมอีกดีกว่า
โอ้ไอ้มันสตาร์ทนี่โคตรแรงเลย
กั้งไหมครับพรีเมียมพรีเมียม
ทุกคนค่านี้แดกไงคะ
ว้า
ว
นี่ครับ
นาย มันต้องกั้งตัวนาย อืมเนื้อหวานหนึบแซ่บอีหลีเด้อ
เอาพี่กบ
กินไหมคะพี่กบดมป้อน
เจ้าสวน
เพลงเลยเนี่ย
กันแล้ว
โอ้กินเข้าไปอย่างขี้นะคะอุ้มไม่เคยป้อนใครขนาดนี้นะบอกให้ไว้อุ้มป้อนอีกทีตอนพี่ติดเตียง
เป็นไง
อร่อย อร่อยจังเลย
ไข่ด้วย ไข่หรือขี้วะเนี่ยในหัวมันเนี่ย
น่าจะขี้
น่าจะขี้ครับ
ไม่น่า
มันพวกเดียวกุ้ง
หมูสีครับพี่
ป่านี้ถ้าคนไม่ชอบก็จะไม่ชอบนะมันจะเหม็นๆหน่อย
ลุงกบ ยูทูบ มันต้องคำโปมเออนั่นละนั่นละเออ
คำเท่าเดิมเลย
นั่นละเออ
มาใส่น้ำปลาพริกสักนิดนึง
อืม กินได้ไม่น่ากินมาก
เป็นยังไง
อร่อย
ปลาหมูสหี
หมูสหี
อ้าวนี่ก็นี่ก็กินปลาหมึกหน่อย
มา
อุ้ยนี่กินตาปลาทุกคนอาจจะเคยเห็นนะคะตาปลาตัวนี้เราสามารถขูดได้ออกจากส้นตีนนะคะถ้าใครที่เป็นลึกเป็นหนักนะคะก็จะสามารถเจาะได้
โอ้มันแรงนะ
โอ้แรง กูเตือนมึงแล้วนะ
ไป อืม อืมแตกแล้วปากเลยพี่
แตกในปากเลยเหรอ
คำสุดท้ายที่แตกในปากตอนไหนนะหมายถึงกินตาปลาหมึกเลย แตกตอนไหนนะ
หวานสดกรอบเยี่ยม
เนื้อมันแน่นมาก
ว้าว
หวาน
ก็ช็อต
แน่นกรอบมากค่ะ
อย่านะไม่เอานะไม่เอานะไม่เอาอ่า อ่ายังอ่า
สรุปครับสดแซ่บจริงๆแล้วคุณผู้ชมครับว่างๆแวะมาตลาดเช้าที่พัทยา